วู้ฮู้ขอบคุณครับ ขอบคุณที่รับป้อมให้ครับผม It's a magic
With the wind.
วู้ฮู้เอ้ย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 อย่าเข้ามา ไอ้นี่เองก็ สอบ
Arena of Valor.
อะไรอะศูนย์ควบคุมโรคโควิดอะเขาไม่ให้ไปเรียนครับผม ก็เลยหยุดนะครับผม ช่วงนี้ยังหยุดอยู่นะครับผม
Prepare to engage.
อ๋อ ไม่เป็นไรครับ ถามได้ครับผม เกมหน้าพี่โชว์อีกนิดหน่อยครับ ขอบคุณนัด
My wings grant my people and I
NTW ด้วยนะครับ ผม อีกนิดเหรอ
hope.
ได้ครับผม ทำไมเหตุใหญ่เจ้าถึง มา
Those who are high above
แย่งกัน
do not hear the cries of the abandoned. The wind is at my command!
โหทางนี้อันตรายจัดแต่ผมบอกเลย
I will finish what I start.
ที่จริงทางนี้ที่จริงตรงนี้ก็อันตรายนะเนี่ยตรงเนี้ย เฮ้ยเขาโผล่แล้วว่ะ ไปได้ครับ ถ้าเขาไม่โผล่เราไปไม่ได้ มาแล้วปลา โอเคครับผม ผมไม่ออกไอ้นี่นะ ผมไม่ออกรองเท้าต้านซีซีนะ ครับเพราะว่า
Those who are high above
เกมนี้ยังไงผมก็โดนจับ อยู่แล้วผมรอเล่
do not hear the cries of the abandoned.
นช่วง2นะครับผม
The wind is at my command!
วู้ฮู้ ตอดไปนิดนึง รอเล่นแถว2นะครับเกมนี้ ซิลฟาร์มเสร็จไปจัดอะผมบอกเลย
The wind cometh!
Abyssal Dragon has not respawned.
My wings grant my people and I
อันตราย ไปไม่ได้
hope.
ต้องรอให้เพื่อนมาก่อนอะมาแล้ว
Retreat!
One's the real me. First blood.
The wind is at my command!
Double kill. An enemy has been defeated.
สวยครับผม
You have defeated an enemy.
อ้าวโดดป้อมต
Double kill.
ี โอ้ยโดดป้อมตี
Been defeated.
ไอ้บ้าเอ้ย
Welvan Goryampa.
น้ำตาผมที่ไหลพราก ออกอันนี้ก่อนครับโนสกอร์ก่อนเพราะว่าฝั่งตรงข้ามเลือด ไอ้นี่เยอะนะครับผมตัวปืนเลือดเยอะจัด
The wind cometh! These chains
อ้าวมีคน
cannot keep me down.
An ally has been defeated.
วู้ฮู้
An ally has been defeated.
It's a magic <laughs> ด้านล่างแตกหมดแล้วมาว้าอะไร <laughs>
An enemy has been defeated.
ลากเลดออกให้ลากเลดออกให้
Your tower has been destroyed.
My wings grant my people and I hope.
เขาเรียกว่าการเสกรอเลี้ยวหายวับไปกับตาครับผม
I will finish what I started.
เขาก้าวข้ามเขาไม่ก้าวข้ามแน่นมาวะ
The wind is at my command!
You have defeated
ถ้าเขาก้าวข้ามมาอีกนิดหนึ่งนะ
Retreat!
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขอ8 วิเพื่อน ขอบคุณครับขอบคุณที่รับป้อมให้ครับผม
Double kill.
ถอยครับผม เล่นแผง2นะครับเกมนี้ ถ้าเกมนี้เราเล่นก่อนเราโดนอารัมจับเราก็แห้งครับผม อุ้ย ตายไปเนี่ยเอ้ยโอ้ยโอ้โหเกือบไป
An ally has been defeated.
Those who are high above do not hear the cries of the abandoned.
It's a magic.
With the wind.
วู้ฮู้
Back.
เอ้ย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  อย่าเข้ามา ไอ้นี่เองก็
Triple kill.
ไปจับ flicker หลบครับผม เองน่ะ ข้ารู้ทันเองหมดแล้ว ยา อันนี้แหละไม่ทัน อันนี้แหละไม่น่าทันเฮ้ยทันว่ะ ก็มาดิครับผม
An enemy has been defeated.
นี่มันสนุกเหลือเกินเนี่ย ไอ้ไปบินไปขึ้นบินขึ้นแล้วครับผม ใครจะหยุดผู้ชายคนนี้อยู่บอกเลย อ้า น่าเฮ้ยอะไรกับเนี่ยอะไรกับเนี่ยอย่ามาเฮ้าอย่ามาเฮ้าโอ้โหบิงมาจะกดอติเฉย <laughs>
These chains
ไปครับผมยาว ครับยิง
cannot keep me down.
ยาวจะจัด
Your team has destroyed a tower. Legendary!
โอ้ นี่มันมายากลอะไรกันเนี่ย
Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated. Ultimate!
เฮ้ย มือลื่นมือลื่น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 เมื่อกี้ลื่นจัด ตัวอะไรเกิดแล้วนะรอเลี้ยวเกิดแล้วเหรอ
No mountains are too high to climb.
Onslaught. Your team has destroyed a tower. Legendary!
อะไรกันครับเนี่ย
Bloodbath!
ตีแล้ว เขาเรียกว่าการเลี้ยง
Your team has destroyed a tower.
stack นะเมื่อกี้เลี้ยง stack ไว้รอบิน
Your team has destroyed a tower.
Those who are high above do not hear.
เดี๋ยวว่ะ
Your team has destroyed a tower.
อติขั้น 3 แล้วว่ะ <laughs> ยังอีก ยังอีก เมื่อกี้ป้อมแตกไปดีแล้วเนี่ย
The wind is at my command!
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตกเครื่อง โอ้โห มีคนตายแทนครับผม
Been defeated.
<laughs> นี่มันมีคนตายแทนตลอดเลยนี่ว่ะ
Dominating. Double kill. Legendary.
ไม่นะ ไม่นะ
Executed.
<laughs> แล้วมาวาบด้วย ไอ้บ้าเอ้ยไม่ได้โดนใครฆ่าโดนป้อมฆ่าเหรอเนี่ยโอ้โห damage ป้อมล้วนๆเนี่ยมีนะพยายามจะนี่แหละพยายามจะช่วยแหละพยายามจะแบบเฮ้ยรับ
Your team destroyed a tower.
damage ป้อมให้แต่อ๋อโทษทีครับผมเลือดไม่มี เฮ้ยเขาทำอะไร support เราเนี่ย
An ally has been defeated.
เขาฟาร์มต่อชัวร์ เขาไม่ฟาร์มเขาไปเอามังกร
I'm coming to help.
ถ้าเขาไปเอามังกรเราแอบตรงนี้เราแอบตรงนี้เราแอบตรงนี้เดี๋ยวเขาต้อง
My wings grant my people and I hope.
มา เอา โหอารัมแม่งเอ้ย อารัมมันมาเดินมาเอ้าโดนจับอีกอย่างนี้
Legendary!
โอเคสไลด์หลบมา
The wind is at my command!
โอเคครับผม
Those who are high above
damage เต็มอัตราสูบ
do not hear the cries of the abandoned.
An ally has been defeated. Legendary!
แตกหมดครับผม
Double kill! Triple kill!
อ้าวแล้วเราไม่ได้คิวแล้วเนี่ย
Ace!
These are coming!
เรารอเลี้ยวนะเดี๋ยวรอเลี้ยวมันต้องบินมาเปิดสักคนหนึ่งครับผม นี่ไงนี่ไงนี่ไงมาแล้ว เฮ้ยโหมันปาดาวกระจาย <laughs> มันไม่ปากิลเดอร์แล้วมันมาปาผมทำไมเนี่ยถอยก่อน
Enemy towers are down. More super minions will be deployed down the middle lane.
Your team has destroyed a tower.
<laughs>
My wings grant my people and I hope.
นี่ก่อน
These chains cannot keep me down.
เอาจ้า flicker หลบไปหนึ่งทีครับผมเปิดไฟให้เรียบร้อย ได้ kill ปะเนี่ยโอ้โหยังไม่ได้ครับผม4 วิเท่านั้นอีก4 วิเราถึงจะบินได้แต่เขาจะตายกันหมดแล้ว ยังไงดีอย่างนี้ วู้ฮู้วู้ฮู้วู้ฮู้บินครับบิน
An enemy has been defeated.
เอาจริง ช็อตสุดท้ายเนี่ย ถ้าลำมันรู้ตัวดีๆนะคือมันจับผมที่ผมแห้งเลยเนี่ย แบบฟิกมันจับอะไรเงี้ยคือผมแห้งเลยผมบอกก่อน ว้า ไม่เอาไปเพิ่มดาวเดี๋ยวเล่นกับคนดูไม่ได้
My soul is sword.
โอ้โห 39.9 39.9 อะไรกันครับเนี่ย เพลินจะจัดโห damage ไป140,000แล้วผมอะ <laughs> damage ผมไป140,000แล้วอะ